ทำไมรีบไปสิ
อ๋อศิษย์พี่ข้าบาดเจ็บขนาดนี้ไม่เหมาะจะไปเฝ้าประตูภูเขานะ อืม อืม
งั้นทำไงดีล่ะถ้าจะไม่ไปข้าก็ต้องไปแทนเจ้านะสิ
อืม งั้นต้องรบกวนศิษย์พี่แล้ว
เฮ้ยทำไมข้าถึงโชคร้ายนักอาจารย์ตันหยางของข้ารักษาให้เจ้าแล้วนี่ทำไมยังไม่หายอีกเจ้าก็อย่ากังวลไปเลยอาจารย์ข้าลงมือด้วยตัวเองอีกไม่นานแผลของเจ้าก็หาย
อ๋อ อยากกินน้ำบ้าง
ไม่ทำให้เวรถัดไปล่าช้าหรอก
ศิษย์พี่ข้ารบกวนท่าน
รบกวนข้าบอกเจ้าเรื่องนางปีศาจลัทธิมารนั่นใช่ไหม นางปีศาจลัทธิมารนั่นถูกกำจัดแล้วพวกไม่เอาไหนบังอาจมาหาเรื่องที่สำนักจิ้งอวินไม่เจียมตัวว่าตัวเองมีความสามารถแค่ไหนแต่ว่านะศิษย์พี่เหมิงชูนะอนาถมากคงจะถูกลงโทษสถานหนัก แล้วเจ้ารู้ไหมว่าอาวุธเวทที่นางปีศาจถือในวันนั้นคืออะไร
คือว่า อ๋อ
ดาบนั้นชื่อว่าดาบจันเซี่ยวอินทนินนั่นเป็นดาบที่ฝานเจียวเจียวแห่งจวนหวงเหยียนภูเขาหนิวหยางตีเองรู้ใช่ไหมว่าฝานเจียวเจียวเป็นใครก็คือผู้บำเพ็ญจนบรรลุเป็นเซียนขึ้นสวรรค์ไปเมื่อ200 ปีก่อน ข้าได้ยินศิษย์ในสำนักพวกเขาบอกว่าหลังจากที่เขาบรรลุจนได้เป็นเซียนก็ไปเข้าฝันบอกศิษย์น้องของเขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นศิษย์ของต้าเฉิงเสวียนจุน
ท่านช่วยข้า
นี่ข้าจะบอกเจ้าเองต้าเฉิงเสวียนจุนไม่ใช่คนธรรมดานะ
ข้าหิวน้ำละ
อิทธิฤทธิ์ของเขาสูงส่งล้ำลึก
ข้าหิวน้ำสิพี่
เจ้าก็พักผ่อนก่อนเถอะข้าก็ยังมีธุระต้องทำเจ้ามีอะไรก็เรียกข้าข้าไปก่อนนะไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง
สิพี่
<laughs>
สิพี่ ศิษย์พี่หลี่ข้าคือหลี่ชิงเย่ลูกศิษย์ของท่านชิงหยางเมื่อวานไม่ระวังถูกปีศาจลัทธิมารทำร้ายบาดเจ็บที่ปอดเมื่อครู่เข้าไปเอายาที่ห้องโอสถศิษย์พี่ที่เข้าเวรบอกว่าเรื่องชีพจรปอดท่านถนัดที่สุดให้ข้ามาตรวจอาการกับท่านตรวจเสร็จแล้วข้าถึงจะไปเอายาได้
ก่อนหน้านี้มีตรงไหนที่ล่วงเกินเจ้าไปนั่นก็เป็นเพราะคิดแทนสำนัก <laughs> ศิษย์น้องหลี่เจ้ามีคุณธรรมต้องไม่ตำหนิข้าอยู่แล้วเจ้าคิดดูนะก่อนหน้านี้ตอนที่เจ้าบาดเจ็บข้ายังไปเฝ้าประตูภูเขาแทนเจ้าอยู่เลย
โอ้ย โอ้ย ถ้ารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกตอนนั้นข้าคงไม่ห้ามเจ้าหรอก ถูกเจ้าอัดเปล่าๆเลย อุ้ย
มามามาห่มผ้าดีๆห่มผ้าดีๆนะ
เออ เออ
เวลาเนี้ยเป็นหวัดง่ายที่สุด
ฟื้นได้ก็โล่งอก
มา
เออ
คิดอย่างละเอียดแล้วลูกไม่ได้ส่งจดหมายกลับบ้านมา2 เดือนแล้ว ท่านพ่อท่านแม่จะตำหนิลูกหรือไม่ นึกถึงตอนนั้นที่ท่านพ่อส่งข้าขึ้นเขาก็เพื่อให้ข้าบรรลุเป็นเซียนเรียนรู้ได้สำเร็จจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ของโลกมนุษย์ใช้ชีวิตยืนยาว แต่ตอนนี้สำนักจิ้งหวินไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อไม่นานมานี้ศิษย์น้องที่เฝ้าประตูสำนักกับข้าหลี่ชิงเย่ จู่ๆก็กลายเป็นซื่อหลิงเซียนจุน กระทั่งต่อสู้กับต้าเฉิงเสวียนจุนที่ยอดเขาเทียนหมู่ สุดท้ายสู้กันจนไม่เหลือซากหล่นลงไปทั้งคู่ ไม่รู้ว่าไปที่ใด ตั้งแต่นั้นมา คนของสำนักก็คลุ้มคลั่งพูดจาเพ้อพกยกยอตัวเองสำนักจิ้งหวินเป็นสำนักอันดับหนึ่งทั้งยังพูดว่าจะโจมตีเผ่าสวรรค์ ประลองฝีมือกับเซียนเหล่านั้น การกระทำที่ชอบเอาชนะแบบนี้ ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านพ่อสอนข้าดังนั้นลูกหวังว่าท่านพ่อจะมารับข้ากลับบ้านช่วยชี้แนะข้าอีกครั้ง แบบนี้จะได้คลายความสับสนในใจของลูก นี่ น่ารำคาญจริง ใจที่ใฝ่ความรู้หิวกระหายเช่นนี้หวังว่าท่านพ่อท่านแม่จะมาพบโดยเร็ว
เจียงเปี้ยน
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่งั้นพวกเราไปดูกันเถอะ ถ้าเป็นอย่างที่เปี้ยนเอ๋อพูดในจดหมายเช่นนั้นสำนักจิ้งหวินก็ไม่ใช่ที่ที่ควรอยู่นาน
ไปดูไม่ได้
เออ
จะดูซิเขาเขียนอะไรมาบ้างฮะนี่ ศิษย์น้องที่เฝ้าประตูเขากลายเป็นบรรพจารย์ <laughs> ผู้อาวุโสปีนขึ้นสู่สวรรค์แล้วยังบอกจะฆ่าแกงกันโอ้ยแต่งเรื่องแบบนี้มาได้ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ข้าคิดว่านะ เจ้าหมอเนี่ย ต้องก่อเรื่องอะไรแน่ๆเลยหรือไม่ก็ไม่อยากตั้งใจฝึกฝนเลยคิดจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้าน ตั้งแต่เล็กจนโตนะต้องคอยเป็นห่วงตลอดเรื่องขยันตั้งใจเรียนก็ไม่เคยมีแต่เรื่องเจ้าเล่ห์มีเขาอยู่ทุกครั้งเลย
อุ๊ยนายท่าน
<laughs> น่าโมโหจริงๆ
อย่าโมโหจนเสียสุขภาพนะ
<laughs> เจ้าก็ด้วยแม่ใจดีลูกก็เสียคนตอนนี้เขาเป็นแบบนี้เพราะเจ้าตามใจไงพอไปดูเจ้าหมอนี่ก็จะมีที่พึ่งต่อไปก็จะยิ่งไม่ตั้งใจเข้าไปใหญ่นี่ ข้าจะบอกเจ้าให้นะสำนักจิ้งหวินเนี่ยเป็นผู้บำเพ็ญเซียนสืบทอดสำนักดั้งเดิมทำอะไรมีเหตุผลกฎในสำนักเข้มงวดเนี่ย <laughs> จะมีเรื่องอะไรได้
แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ
เจ้านี่ปากเสียจริงๆเลยนอกจากฟ้าถล่มลงมา เฮ้ย
ท่านหูหยินพวกท่านรีบออกมาดูเร็วข้างนอกฟ้าจะถล่มลงมาแล้ว
ท่านปากเสียจริง
ๆเมื่อครู่ข้าพูดอะไรไปเหรอ
ฮะเมื่อครู่ยังดีๆอยู่เลยทำไมจู่ๆฟ้าก็มืดอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เอาแย่แล้ว
ใช่เมื่อกี้ยังดีอยู่เลยเนี่ย
นี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นายท่านเกิดอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ คือ
ทำไมจู่ๆฟ้าก็มืดเป็นไปได้ไหมว่าราหูอมตะวัน
แล้วไหลเจ้าเคยเห็นราหูอมตะวันแบบนี้เหรอ
นี่
ผู้หญิงเจ้าพูดถูกแล้วเหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ
หรือว่า จดหมายส่งไปไม่ถึง ไม่น่านะ ช่างเถอะไม่สนแล้วข้าไปเองดีกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างที่พวกท่านคิดนะ พวกท่านไม่ได้กลับมานานแค่ไหนแล้วข้าเก็บห้องหน่อยห้องนี้มีแต่ฝุ่น เดี๋ยวสิ นี่พวกท่านมองข้าด้วยสายตายังไง พวกเราคบกันมาตั้งนานถึงแม้พวกท่านสามคนจะหลอกข้าแต่ใจที่ข้ามีต่อพวกท่านเป็นความจริงนะ
เจ้าไปเถอะไม่ต้องอยู่ต่อ
พวกเราจงใจไม่กลับมาเหลือเวลาให้เจ้าเก็บของ คิดว่าเจ้าไปตั้งนานแล้ว คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะชักช้าขนาดนี้
เจ้าไปก็ถูกแล้ว คนก็โง่อาคมก็ไม่ได้เรื่อง สำนักมีเจ้าเพิ่มอีกคนหรือขาดไปก็ไม่ต่างไม่จำเป็นต้องอยู่ให้ตายเปล่าหรอก
ข้าไร้ประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอ ถึงแม้พลังเวทของข้าจะต่ำต้อยแต่ข้าก็เป็นสมาชิกของสำนักข้าไม่ไป
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะ เจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ
เจ้าขี้ขลาดหวาดกลัวทุกคนต้องเข้าใจแน่
กลัวตายไม่ใช่ความผิดเราพี่น้องเข้าใจนะ
ในสายตาพวกท่านข้าขี้ขลาดนักเหรอ เมื่อก่อนใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วข้าไม่ไป
งั้นถ้าเจ้าไม่ไปก็ดีเหมือนกันถ้าเจ้าไปแล้วพวกเราสามคนยังต้องไปเฝ้าประตูภูเขาแทนเจ้าอีก
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะประตูสำนักต้องการเจ้า
<laughs>
ไปเถอะ เดี๋ยวต้องไปธุระ ศึกใหญ่ใกล้เข้ามาแล้วจะละเลยไม่ได้ ผู้อาวุโสเสวียนเวยเรียกศิษย์ระดับสูงมาประชุมปรึกษาแผนต้านศัตรูห้ามไปสาย
ได้เลย
เราไปก่อนนะ
โถ่เฮ้ย ข้าแค่วู่วามไปชั่วขณะ
ฮะ
เรารถตกหลุมมาลากไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ้าว เอางั้นก็ต้องหาคนมาลากให้มากหน่อย
อีด
นั่นสิ
อีด
นี่ข้าจะบอกเจ้าให้นะวันนี้พวกเราต้องรีบไปให้ถึงสำนักจิ้งหวินไม่ฉะนั้นจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนะ
นายท่านในป่ารกร้างมืดมิดเช่นนี้ข้าจะไปหาคนที่ไหนอ่ะ
ฮะยังไง อ้าว
เจ้าไม่ใช่คนเหรอ
เจ้าไม่ใช่คนเหรอมายืนพูดจาอยู่ตรงเนี้ยรีบช่วยเขายกสิ
เฮ้ยไป
เปลี่ยนของข้ายังอยู่ที่สำนักจิ้งหวินเขายังเป็นเด็กอยู่เลยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาข้าก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นข้าไม่ควรส่งเขามาเลย
นายท่านปีนี้นายน้อยอายุ23
โอ้ย ฮะ
ปีสวมกว้านแล้วอ่ะไม่ใช่เด็กแล้ว
อ้าว ปากแล้วเนี่ยทำไมเจ้าพูดมากเช่นนี้ฮะออกแรงสิ
ต้องการความช่วยเหลือไหม
ฮะ
เจ้าเด็กน้อยกินเก่งดีนะ
ฮะ เฮ้ย 5 6 7 8
เอ้ยมา เรียกข้าว่าพี่ชายสิพี่จะซื้อซาลาเปาให้เจ้าเยอะขึ้นดีหรือไม่ อ้าว
8 9 10 มา
โอ้โห โอ้โหปากใหญ่มาก ปากใหญ่มากเลยว้าย ปากใหญ่เฮ้ยอย่ามาอย่ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สำนักจิ้งหวินเนี่ยจะอยู่ต่อไม่ได้แล้วพวกเรารีบกลับกันเถอะไป ไปลูกพ่อ
อันนี้ศิษย์น้องเจียงจะไปแล้วเหรอ
ใครบอกว่าข้าจะไปข้าไม่ไป
อะไร
ดูเจ้าพูดเข้า ศิษย์น้องเจียงจะเป็นคนรักตัวกลัวตายทิ้งพี่ทิ้งน้องไปได้ยังไงฮะ
นั่นสิ
เจ้าพูดถูกตำหนักช้างเลยก็หวาดกลัวที่จะรับมือกับศัตรูอย่างสำนักจิ้งหวินนะแม้แต่สารทารบก็ถือเป็นโมฆะข้าไม่เชื่อหรอกว่าศิษย์น้องเจียงจะไปในเวลานี้
นั่นสิข้าจะไปจากสำนักจิ้งหวินได้อย่างไร
มาเดี๋ยวสิเปลี่ยนเจ้าเขียนจดหมายให้ข้าพาเจ้ากลับไปไม่ใช่เหรอ
ท่านพ่อท่านพ่อข้าดูท่านต้องคิดถึงข้าทั้งวันทั้งคืนถึงได้แต่งเรื่องโกหกเช่นนี้มาเยี่ยมข้า
นี่ข้าไม่ได้แต่งเรื่องนะ
ข้าเป็นศิษย์ของสำนักจิ้งหวินหนึ่งวันข้าก็เป็นตลอดไปข้าไม่มีทางไปแน่
คือ
ท่านพ่ออย่ากล่อมข้าเลย
หา ข้าจะบอกเจ้าให้คือแบบ
ท่านหิวน้ำแล้วดื่มน้ำเถอะท่านพ่อท่านต้องหิวน้ำแน่ๆฮะ
เขาไม่ได้หิว
หนทางยาวไกลดื่มน้ำเยอะๆดื่มเยอะๆ ไปก่อนเดี๋ยวข้าตามไปนะ
ไปเถอะ
ได้เลยศิษย์น้องพวกเรารอเจ้านะ
เดี๋ยวสิจะเฝ้าเขาฝึกอย่างนั้นเหรอเอาเดี๋ยว
ท่านพ่อท่านพ่อ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เจ้าไม่อยากไปจริงเหรอ
ท่านพ่อ ตำหนักช้างเหลยยังไม่กล้าลงมือกับสำนักจิ้งหวินตอนนี้ปลอดภัยแล้วตอนนั้นข้ายังไม่ไปแล้วจะไปตอนนี้ได้อย่างไรถ้าตอนนี้ข้าอยู่ต่อร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขา ถึงตอนนั้น ข้าต้องมีความดีความชอบแน่
แต่ว่าเปลี่ยนเอ๋ยคนเราเนี่ยต้องรู้จักเจียมตัวนะลูกข้าว่านะคำที่บอกว่ามีวาสนาศิษย์เซียนน่ะไม่ต้องมีหรอกลูกนะ
ท่านพ่อ ดูถูกลูกชายเพียงนี้เลยเหรอ ท่านเชื่อข้าสักวันหนึ่งข้าก็จะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงในสำนักจิ้งหวินแน่
เฮ้ย <laughs> นี่ เอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ยใครนะ เปลี่ยนใช่เจ้าหรือไม่เนี่ยโอ้เปลี่ยนไปเยอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้ารีบมาพยุงข้าเร็ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
โอ้โอ้ นายท่าน
โอ
นายท่าน้
ข้าเวียนหัวจังเลยแผ่นดินไหวเหรอ
นายท่านไม่เป็นไรใช่ไหม นายท่าน นายท่านท่านดูสิท่านดูสิ
ฮะอะไรอีกอะ
ภูเขา
ฮะ แม่เจ้าภูเขาลอยได้อย่างไรกันเนี่ย แล้วใหญ่ถึงลอยสูงขนาดนี้แล้วมันจะลอยไปไหนเนี่ย
เหมือนจะลอยขึ้นฟ้าไปแล้วครับ
ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วเปลี่ยนเอ๋อลูกชายข้ายังอยู่บนนั้นนะ
โอ้ ฮะ คุณชาย
เปลี่ยนเอ๋
คุณชาย
อ
เรียนท่านบรรพจารย์ ศิษย์พลังเวทต่ำต้อยทั้งยังเป็นมนุษย์ธรรมดามาแดนเซียนเป็นครั้งแรก ตอนนี้แค่หายใจยังลำบากเลย บินไปไม่ไหวบินไปไม่ไหว
ไม่เป็นไร ข้าจะส่งเจ้าไปเอง
ฮะ ช่วยด้วย เอ๊ะ ข้าเป็นศิษย์ ผู้อาวุโสตันหยางแห่งสำนักจิ้งหวินจากเขาวี่ฟ่าน วันนี้มาส่งสาร แทนท่านบรรพจารย์ซื่อหลิงเซียนจุน มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ย คงไม่ได้กำลังจะออกมาหรอกนะ แดนเซียนอะไรกัน ขี้ขลาดจริงเชียว ออกมาสิ ออกมา พวกเจ้าจะออกมาหรือไม่ เป็นถึงเทพเซียนสวรรค์เก้าชั้นฟ้า ทำไมขี้ขลาดปานนี้
เฮ้ย
นี่เป็นวัวนะ มาก็ต้องให้ด้วยเผาให้เยอะๆหน่อย ฮะ
โถ่เอ้ยนายท่านท่านเลิกเผาเถอะ
เจ้า อะไร
นายท่าน เมื่อก่อนก็เคยได้ยินนักพรตผู้บำเพ็ญเพียรกล่าวไว้บอกว่าผู้ที่ถูกเทพเซียนฆ่าตาย
หน่อย นี่
จะไม่มีโอกาสไปถึงยมโลก
ปากแล้วนะ เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ยเปลี่ยนลูกข้าตายยังไม่เป็นธรรมเงินพวกนี้ก็ให้เอาไปติดสินบนผีพวกนั้นถ้าเขาถูกพวกผีในปรโลกพวกนั้นรังแกข้าจะตีเจ้าให้ตายก่อนเลยปากเนาะปาก
เฮ้ยโอ้ ย้ายเอาโอ้ย
เจ้าน่ะปล่อยให้นายท่านของเจ้าเผาไปเถอะนายท่านของเจ้าก็น่าสงสารนะ
ลูกพ่อ
นั่นสิ บางทีนายเจ้าเผาแล้วอาจจะสบายใจขึ้นก็ได้
ลูกพ่อ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ฮะ
นี่ ฮะ นี่
ฮะ
นี่
เฮ้ยคุณชายกลับมาแล้วอ่ะ
ข้าบอกแล้วว่าเผากงเต็กได้ผลน่ะ เนอะ กลับมากันหมดแล้ว
เห็นท่านไหมฮะ
<laughs>
iQIYI.